ในบึงกว้างที่เต็มไปด้วยต้นกกสูงและดอกบัวสีสดกบตัวเล็กอาศัยอยู่ท่ามกลางสัตว์น้ำมากมายแม้มันจะตัวเล็กที่สุดแต่มันก็มีหัวใจที่ใหญ่กว่าใครทั้งหมด วันหนึ่งพายุใหญ่โหมกระหน่ำทำให้คลื่นแรงพัดถล่มรังของเพื่อนสัตว์ในบึงหลายชีวิตตกอยู่ในอันตรายและเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังก้องไปทั่วบึง แม้จะหวาดกลัวแต่เจ้ากบตัวน้อยตัดสินใจออกเดินทางฝ่าพายุมันเชื่อว่าความกล้าไม่ต้องการขนาดตัวที่ใหญ่แต่ต้องการหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เจ้ากบพบลูกเต่าเล็กที่ติดอยู่ในซากกิ่งไม้มันพยายามใช้แรงทั้งหมดเพื่อช่วยดันกิ่งไม้ออกแม้จะเหนื่อยล้าแต่มันไม่ยอมแพ้ ในขณะที่ช่วยลูกเต่าเจ้ากบได้รับบาดเจ็บที่ขาแต่แทนที่จะหยุดพักมันกลับกัดฟันและเดินหน้าต่อไปเพื่อช่วยเพื่อนตัวอื่นๆที่ยังต้องการความช่วยเหลือ ความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดทำให้เจ้ากบรู้สึกท้อแท้มันนั่งพักใต้ใบบัวใหญ่คิดว่าตัวเองอาจไม่สามารถช่วยทุกคนได้แต่แล้วเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ดังก้องอีกครั้งปลุกความกล้าในใจมันขึ้นมาอีกครั้ง เจ้ากบลุกขึ้นด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม มันตัดสินใจใช้ความฉลาดแทนกำลังเพื่อวางแผนช่วยเหลือสัตว์อื่นๆอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ เจ้ากบใช้ใบไม้สร้างแพเล็กๆเพื่อช่วยเพื่อนสัตว์ข้ามน้ำไปยังที่ปลอดภัยทุกคนร่วมมือกันทำให้แผนสำเร็จได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อพายุสงบลงสัตว์ทุกตัวปลอดภัยและขอบคุณเจ้ากบที่ไม่ยอมแพ้แม้จะตัวเล็กแต่หัวใจของมันใหญ่กว่าท้องฟ้ากว้างๆที่บึงนี้เสียอีก ในโลกที่กว้างใหญ่ความกล้าหาญไม่วัดจากขนาดของร่างกายแต่จากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อความกลัวและเจ้ากบตัวน้อยได้พิสูจน์สิ่งนั้นให้ทุกคนเห็นแล้ว